หลังจากคลิปที่แล้วผมได้ทำการสรุปจุดเด่นแต่ละคนไปใน babymonster นะครับ วันนี้ทางช่องจะวิเคราะห์กันว่าถ้า babymonster ไม่ได้เดย์7คน ใครที่มีโอกาสจะหลุดได้บ้าง หากคัดจากความสามารถและความสมดุลภายในวง คนที่มีความสามารถใกล้เคียงกันหรือมีความแอบทับลายกันเนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับ รุกะ อาสะ ชิกิต้า ทั้ง 3 คนมีจุดแข็งเรื่องเต้นเหมือนกัน โดยเฉพาะรุกะกับอาสะใกล้เคียงกันมาก เพราะว่าเป็นสายเต้นแล้วก็แรปทั้งคู่ ส่วนชิกิต้าเป็นสายเต้นที่ร้องเพลงได้และมีเสน่ห์ และลายเต้นของน้องเนี่ยเป็นลายเต้นที่ละเอียด เป็นลายเต้นที่เหมาะกับการเป็นนักเต้นหลัก เพราะว่าเป็นลายเต้นที่ดึงดูดให้ทุกคนมองไปที่น้องคนเดียว ซึ่งจะแตกต่างจากนักเต้นนำที่เต้นแล้วช่วยพาให้ภาพรวมในวงดูมี performance การเต้นที่แข็งแรงสวยงามและสมดุลมากขึ้น ถ้าหากพื้นที่จำกัดจริงๆ ก็อาจจะมีแค่ 2 คนจากใน 3 คนนี้ที่จะได้ไปต่อ ถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเลือกใครครับ ทีนี้มาดูสายร้องกันบ้าง พาริตา โรล่า ฮารัม นี่ก็เป็นสายร้องที่แทบจะเด่นในเรื่องร้องเพียวๆเลย ถือว่าชนกันเกือบจะจังๆเหมือนกันนะครับ ซึ่ง 3 คนนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีในเรื่องการร้องคนละแบบ หากใครอยากรู้เนี่ยก็สามารถไปดูในคลิปที่แล้วที่ผมได้อธิบายไว้ได้นะครับ แต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยผมคิดว่าพาริตาและฮารัมเนี่ยเหมาะที่จะเป็นนักร้องหลักมากๆเลยนะครับ ส่วนโรล่าเนี่ยก็เป็น vocal ได้ดีมากๆเลย แต่สมมุติถ้าเกิดว่ามีแค่1คนที่จะได้ไปต่อในสายร้องเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะเลือกใครครับ ส่วนเจ๊อายอนที่ผมไม่พูดถึงเนี่ยเพราะว่าเจ๊แกเนี่ยขึ้นหิ้งไปแล้วครับทำได้ดีติด top ทุกๆ category เลย ถ้าเจ๊แกหลุดเนี่ย
ที่จะเอาปี๊บมาคลุมหัว
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เดย์ครบ 7 คนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะทุกวันนี้เนี่ยน้องๆก็ยังอยู่ด้วยกัน และอย่างเนี่ยอยากจะทำเกิร์ลกรุ๊ปสมาชิกเยอะๆมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่แบ็คพิงค์เนี่ยก็มีข่าวลือว่าจะมีหลายคน ถึงแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะเคาะเหลือ 4 คนก็ตาม ครูฝึกในค่ายเนี่ยก็เคยเอ่ยปากชมด้วยว่า 7 คนนี้ลงตัวแล้วด้วย แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ถึงแม้ว่า 7 คนจะลงตัวแล้ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อีกเช่นกันนะครับว่าการที่มีสมาชิกจำนวนน้อยเนี่ยมันจะทำให้เกิดการทับลายกันได้น้อยลงนะครับ แล้วก็สมาชิกแต่ละคนเนี่ยจะสามารถโดดเด่นขึ้นได้ง่ายมากกว่าครับ แต่ของแบบนี้เนี่ยมันเป็นศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วมันก็จะมีเรื่องของการตลาดเสริมเข้ามาอีกด้วย ซึ่งเราก็อาจจะยังไม่รู้ได้แน่ชัดว่าทางค่ายเนี่ยกำลังคิดอะไรกันอยู่กันแน่ ก็ได้แต่รอลุ้นด้วยกันนะครับ เพื่อนๆคิดว่า babymonster เนี่ยจะได้เดย์7คนไหมครับ แล้วคิดว่าคนที่ได้เดย์แน่ๆเนี่ยคือใคร แล้วใครที่ยังไม่ชัวร์บ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับ